มนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้ว ล้วนต้องบายหน้าไปสู่ความตาย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเลิศกว่าใครในภพสาม ยังต้องทอดทิ้งพระวรกายไว้ในโลก แล้วดับขันธปรินิพพานไป ดังนั้น เราควรจะเจริญมรณานุสติ มันนึกถึงความตายอยู่เสมอ เพื่อจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และเร่งขวนขวาย สร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลัง สิ่งใดที่ไม่เป็นสาระ ก็ให้ปลดปล่อยวาง ให้จิตใจหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของ ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา แล้วมุ่งแสวงหาสิ่งที่เป็นนิจจัง เป็นสุขขังเป็นอัตตา คือพระรัตนตรัยภายในตัวของเรานั่นเอง แล้วเราจะพบสิ่งที่เป็นสาระแก่นสาร ที่แท้จริงของชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอัปปมาทสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลใดแล ภิกษุ ละกายทุจริต เจริญกายสุจริต ละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริต ละมโนทุจริต เจริญมโนสุจริต ละมิจฉาทิฏฐิ เจริญสัมมาทิฏฐิได้แล้ว ในกาลนั้น เธอย่อมไม่กลัวต่อความตายอันจะมีในภายหน้า พระองค์ทรงสอนพุทธบริษัทให้เป็นผู้ไม่ประมาท โดยการละชั่ว ทั้งทางกายวาจาและใจ ให้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ทำแต่ความดี ทำความบริสุทธิ์กายวาจาใจให้เต็มที่ เพราะวันเวลาที่ผ่านไป ไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้ เหมือนดังสายน้ำที่ไหลผ่านไปแล้ว ไม่อาจหวนกลับคืนมา ชีวิตเรา ย่างก้าวไปพร้อมกับกาลเวลาที่ล่วงเลยไป เมื่อล่วงไปก็ควรให้ได้สิ่งที่ดีๆกลับคืนมา นั่นคือ ได้เพิ่มพูนบุญกุศล เติมความสะอาดบริสุทธิ์ กายวาจาใจให้กับตนเอง ซึ่งนับเป็นการก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับการทำความดี เพื่อจะได้เป็นผู้ที่มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ส่วนคนที่มักอ้างว่า ต้องทำภารกิจมากมาย จนไม่มีเวลาทำความดี แต่กลับใช้เวลาให้หมดไปกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ มัวเมาอยู่ในอำนาจหน้าที่ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงาม จึงทำให้เสียโอกาสในการสร้างความดี ดังเรื่องของธนัญชานิพราหมณ์ ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ ให้ลูกทุกคนได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล พระสารีบุตร ได้แนะนำสั่งสอน ให้ธนัญชานิพราหมณ์ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท คือ ให้ขวนขวายในการสร้างบุญกุศล ประพฤติปฏิบัติธรรม ควบคู่ไปกับการประกอบสัมมาชีวะ ภายหลังพระสารีบุตรรู้ว่า พราหมณ์ ได้ละเลยในการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยมีข้อแม้ข้ออ้างต่างๆนานา ยิ่งไปกว่านั้น เขายังแสวงหาทรัพย์ โดยการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น คอร์รัปชัน ฉ้อราษฎร์บังหลวง เช่นพระเจ้าแผ่นดิน ให้เก็บภาษีจากราษฎรตามความเหมาะสม ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน แต่เขากลับเก็บภาษีมากเกินไป แต่อ้างว่าเป็นคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดิน พระสารีบุตรเห็นว่า พราหมณ์กำลังดำเนินชีวิตผิดพลาด ประพฤติทุจริต จึงรีบเดินทางไปโปรด ได้ตักเตือนพราหมณ์ให้หันกลับมาทำความดี และประกอบอาชีพในหน้าที่ด้วยความสุจริต แทนที่พราหมณ์จะได้สำนึก กลับแก้ตัวไปว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะประพฤติธรรม เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อข้าพเจ้ามีภาระ ต้องเลี้ยงดูบิดามารดา ดูแลบุตรภรรยาและข้าทาสบริวารมากมาย นอกจากนี้ ยังต้องทำกิจธุระกับมิตรสหาย ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการ อีกทั้งต้องคอยบวงสรวง ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษและเทวดาทั้งหลาย แม้สังขารร่างกายของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ ไม่ให้เจ็บป่วยไข้ แต่บางครั้งก็ห้ามมันไม่ได้ บางครั้งข้าพเจ้าเอง ก็ต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก เมื่อมีภารกิจหน้าที่การงานหนักเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะเอาเวลาที่ไหนมาทำความดีแล้ว พระสารีบุตรได้ฟังข้ออ้างของพราหมณ์ จึงถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ คนที่ทำความชั่ว เมื่อตายไป ย่อมถูกนายนิรยบาล เอาตัวไปลงโทษในนรก หากเขาจะขอร้องว่า อย่าลงโทษข้าพเจ้าเลย ที่ข้าพเจ้าละทิ้งความดี มากระทำความชั่ว เพราะต้องเลี้ยงดูบิดามารดา เขาจะเอาเหตุผลนี้มาอ้าง เพื่อผ่อนผันโทษได้หรือไม่ คำถามของพระสารีบุตร ทำให้พราหมณ์ต้องจนใจ ตอบว่า ไม่ได้เลยพระคุณเจ้า แม้ผู้นั้นจะคร่ำครวญอ้างเหตุผลอย่างไร นายนิรยาบาลก็จะต้องลงโทษตามหน้าที่ พระสารีบุตรจึงถามต่อไปว่า ถ้าหากบิดามารดา ช่วยขอร้องนายนิรยาบาลว่า ขอท่านอย่าลงโทษลูกชายของข้าพเจ้าเลย ที่ลูกของข้าพเจ้าไม่มีเวลาทำความดี และพลาดไปทำความชั่ว เพราะต้องเลี้ยงดูข้าพเจ้า และต้องรับภาระหน้าที่ต่างๆมากมาย บิดามารดาของผู้นั้นจะอ้างเหตุผลนี้ กับนายนิรยาบาลได้หรือไม่ พราหมณ์ตอบว่าไม่ได้เลยพระคุณเจ้า แม้บิดามารดาของผู้นั้น จะคร่ำครวญอย่างไร นายนิรยาบาล ก็จะต้องลงโทษไปตามหน้าที่ จากนั้นท่านก็ถามถึงเหตุ ในการอ้างว่าทำความชั่ว เพราะบุตรภรรยาและพวกพ้องบริวารว่า จะเอาเหตุผลเดียวกันนี้ มาอ้างกับนายนิรยาบาลได้หรือไม่ คำถามนั้น ทำให้ธนัญชานิพราหมณ์สำนึกได้ว่าการที่ตนยกเหตุผลต่างๆมาเป็นข้ออ้าง แล้วละทิ้งการทำความดีนั้น เป็นการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด ถือเป็นความประมาทอย่างยิ่ง เมื่อพระสารีบุตรถามต่อไปอีกว่า พราหมณ์ ระหว่างคนที่ทำความชั่วเพื่อครอบครัว กับคนที่ทำความดีเพื่อครอบครัว อย่างไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ก็ตอบว่า คนที่ทำความดีย่อมดีกว่าแน่นอนพระคุณเจ้า เมื่อเห็นว่า พราหมณ์มีความเข้าใจถูกต้องแล้ว พระเถระจึงสอนว่า พราหมณ์ ท่านมีหน้าที่การงานที่ดี สามารถเอาหน้าที่การงานนั้นน่ะ มาใช้สร้างความดีได้ เช่นสนองคุณผู้มีพระคุณ รับใช้ประเทศชาติ ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ด้วยกัน นับเป็นทางมาแห่งบุญกุศล และยังสามารถเลี้ยงดูบิดามารดา ข้าทาสบริวารได้โดยไม่ต้องทุจริต นอกจากนี้กิจการทั้งหลายที่ทำไป ถ้าหากยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องดีงามแล้ว ย่อมจะได้รับการยกย่องสรรเสริญ และจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนธนัญชานิพราหมณ์ไตร่ตรองตาม ก็เกิดธรรมปิติ มีกำลังใจที่จะประพฤติธรรม สร้างความดีไปพร้อมๆ กับการทำภารกิจหน้าที่การงาน เขาจึงตั้งใจประกอบแต่สัมมาชีวะ โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ต่อมาพราหมณ์เกิดป่วยหนัก ได้รับทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วย จึงส่งคนไปนิมนต์พระสารีบุตร ให้ท่านมาโปรดก่อนจะสิ้นใจ ครั้นพระเถระมาถึงบ้าน และได้ไต่ถามอาการป่วยไข้แล้ว เพื่อที่จะแสดงคตินิมิต และความพอใจของพราหมณ์เกี่ยวกับภพภูมิที่จะไปบังเกิด ท่านได้ถามเปรียบเทียบไล่ลำดับ ตั้งแต่นรก กับกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไล่เรื่อยไปจนถึงสวรรค์ชั้นต่างๆตลอดจึงถึงพรหมโลกว่า อย่างไหนจะดีกว่ากัน พราหมณ์ฟังแล้วก็บอกว่า มีความพอใจในพรหมโลก ท่านจึงแนะนำให้เจริญพรหมวิหารธรรม ทำสมาธิให้เข้าถึงรูปฌานสมาบัติ และเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พราหมณ์ก็ได้บังเกิดในพรหมโลก สมตามความปรารถนา เห็นไหมจ๊ะ ว่า ถึงวันเวลาล่วงเลยมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่เหตุผลก็ยังเป็นเหตุผลเดิมๆอย่างที่ธนัญชานิพราหมณ์เคยกล่าวอ้าง เพื่อเป็นข้อแม้เงื่อนไขในการทำความดี ก็ยังคงพบเห็นในยุคปัจจุบัน ทั้งตัวของเราเองก็จะอาจเคยเอาเหตุผลเหล่านี้ มาเป็นข้ออ้าง มาเป็นข้อแม้เงื่อนไข ทำให้เสียโอกาสในการทำความดี ถ้าเราไม่ทำความดี ความชั่วก็จะเข้ามาแทรก ทำให้เราก่อบาปอกุศล ซึ่งเป็นวิบากกรรมที่ทุกข์ทรมานมาก ดังนั้น นับตั้งแต่นี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจมั่นว่า จะใช้วันเวลาที่ผ่านไป ทุกอนุวินาที สร้างแต่ความดี แม้ชีวิตของเรายังมากไปด้วยภารกิจ หน้าที่การงานก็ตาม แต่เราก็จะไม่ละทิ้ง การทำความดี เพราะการทำความดี คือทั้งหมดของชีวิตที่สมบูรณ์ และเป็นภาระหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเรา ให้ขยันปฏิบัติธรรม ทำใจให้ผ่องใส เราเป็นฆราวาสผู้ครองเรือน ควรให้ธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกัน ไม่ว่าเราจะมีภารกิจ มากน้อยเพียงไรก็ตาม เราจะไม่เอาภารกิจเหล่านั้น มาเป็นข้อแม้ข้ออ้าง แล้วเลื่อนเวลาการปฏิบัติธรรมออกไป ทำให้เราเสียโอกาสในการเข้าถึงธรรม งานทางใจนั้น เราสามารถทำได้ตลอดเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับใคร เพราะอยู่ที่ใจของเราเอง ฉะนั้น ขอให้ขยันนั่งธรรมะกันทุกๆวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ